เอาเดดโซนลงมาบัดนี้อย่ากูไอ้บักข้านี่
กระสุนเมิร์ดกระสุนเมิร์ด
ไอ้พวกไอ้เลโซไอ้พวกไอ้เลโซไอ้
กระสุนเมิร์ด ตายแล้วโตตายแล้วโต
กูถึงแล้ว
โอ้บาลียา ผมเบิด
นายมาดูอีนี่อีนี่อีดอกกูโดนแล้ว
ไม่โดนอ่ะ
มึงการโคตรโดนบักปอบ
คนบาปคนบาป
บาปขี่กูนี่
ทำไม
จริงๆอ่ะมันจะผ่าอีเดียอยู่ใกล้อีเดียแหละกูเลยโดนไปด้วยมันไม่ได้จะผ่ากูหรอกเลโซนอ่ะมันจะผ่ามึงก็แหละ แกเพื่อนมึงบอก
ยังได้ยินอยู่แล้วอยู่ข้างนอกทำไมได้ยิน
เออทำไมตุ๊กแกต้อง ตัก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 ทำไมมันต้องตักตักก่อนวะมันไม่ร้องเลยอ่ะนะ
เอ้าโดดมาแล้ว
มันกระโดดคนละทางวะได้มึงเห็นบ่น่ะ นี่กูหัวซะเถอะเบอร์2เบอร์4ไปใส่นั่นน่ะ
แผน มันเป็นแผน
ซูเปอร์กระโดดเส มาทำกันล่ะ เขาโดดแล้วเขากับมาคนละทางผมเด้ เอามันยิ่งไผ่โอ้
ผมยิงเขา
เล่นค่าบ่เป็นไหมเอาค่าบ่ ค่าที ไปโรงงานดีกว่าเอาเดียมึงไล่ข่าเขาตี
มันหนีไปไทยอะไร เอ้านึกมาบวก
ที่ไปหาปืนก่อนเด้อกูมีค่ากระบอกเดียวนึง
Okay.
ระวังเบอร์2กับเบอร์4เด้อ
มันหนีผมเฮ้ย
เออมันไปดักยิงมึงแล้วเป็นแผนมันหลอกไปหาหมูมัน นี่ใครวางระเบิดมีเสียงวางระเบิดแถวนี้ด้วย
ระวังนะพี่ข้าวระวัง
ติดเลยเมื่อกี้บนหลังคาปะหลังคานี่เครื่องบินผ่านไหม
มีคนวางระเบิดเหรอไม่ใช่อยู่บนหลังคาเหรอ
ไม่รู้มันมีระเบิดเหรอบนหลังคามึงบ้าปะเนี่ยติดเลยเมื่อกี้บนหลังคาปะ มันมีคนดอกนั่นมันเสียงพีแววบ่ หูแววเสียงแววคืออหย่างคะ <laughs> ไปหายิ่งเบลเว่าหลายเอาข่อยก็ไม่ได้ใส่ปากเล่นได้ล่ะข่อยก็ใส่มือปากข่อยบอกซื่อๆแม่ ข่อยก็ไม่ได้ใส่ปากไถไปน้ำจอเนี่ยแม่นบ่เดีย เพิ่นบอกให้ข่อยแหม่บอกให้เอื้อยว่าอย่าบอกหลายหายิ่งพุ่นบ่ซั่นว่าข่อยก็ไม่ได้ใส่ปากยิ่งเด้ ข่อยใส่นิ้วเล่นค่ะฮัลโหล <laughs> ตามมาหอนาฬิกาคนลงหลายคือหยังนี่เดีย
โอเคครับโอเคผมเก็บ
มึงจะฟาร์มหลายบักฮานี่ติดฟาร์ม
แอร์ดรอป
หาเก็บตาลาสังหารพี่นะวิดีเจอคนบ้านแม่มดเดียเร็วๆทางลง เฮ้ยมันโดดลงมาเดียมันโดดแล้วเดียคนเต็มเลยเดียมึงอย่าเพิ่งเปิดนะมันขึ้นมาแล้วเดียพี่จะยิงแล้วนะ
Okay.
อยู่อย่างไกลเลยพี่ข้าว
นอก หนึ่ง หมูกำลังมาซอยเร็วๆเร็วๆ
พี่ข้าววางหัวแตกนะ
มันเล็งหัวพี่อยู่มันเล็งหัวพี่อยู่
มันอยู่ไหนพี่ข้าวผมจะยิงซ้ายให้
มันถือ AW ด้วย จังหวะที่การโคโน่สับเพื่อนมาแล้ว
รอมันชาร์จเจ๊ก่อน
มันไม่มามันชาร์จมันก็ตายอ่ะมันแตกอ่ะมาเด้มันกำลังวิ่งไปช่วยเพื่อนกูจะไปปล้น
Okay.
AW มัน โอ้สองตัวสองตัวบนระเบียงเนี่ยไอเนี่ย AW เนี่ยจี้หัวกูอยู่เนี่ย
เอาไหมเอาไหมผมเอาแล้วนะ
อยากได้อยู่เนี่ยมันเจาะพี่อยู่เนี่ยมาดิมึงอ่ะเนี่ยมันเล็งอยู่ น็อกน็อกน็อกเฮ้ยมันไม่น็อก139มาดึงได้ครับดึงได้มันเจ็บมากพันยาอยู่
ไม่มีระเบิด
มันเจ็บดึงหน่อยครับระวังระวัง โอ้139โอ้โหกูลืมไปว่ากูไม่ได้ถือ AW นัดเดียวไม่ดาวยิงเข้าหัวมันเลยนะเมื่อกี้
กลางโคโน่ย
เข้ากอดมันด้วยแต่มันไม่ดาวแต่ว่ามัน AW เราเลยดาวเว้ย น็อกน็อกน็อก
ไม่มีระเบิด
หมดยาหมดแล้วอ่ะเดียถึงไหนแล้วเดียมึงถึงไหนแล้ว
ไม่มีลูกซองด้วย
เดี๋ยวกูค้ำให้
แบบขึ้นไม่ได้พี่
เพื่อนโอ้น้อง
ระเบิดไม่มีกลางโคโน่เลย
มา ตามมาได้ไหมตามนะ1 2 3
มันดักหน้าบันไดว่ะ
พี่เห็นตัวผู้หญิงแล้วพี่เห็นตัวผู้หญิงแล้วไม่มีไม่มีไม่มี
พี่ข้าวมีระเบิดไหมเอาไหมระเบิดให้ผมหน่อย
สวยล้มหนึ่งแล้วเดียขึ้นขึ้นขึ้น
ตายหมดตายหมดสวย
อยู่ไหน สวยสวย
สวย
เว้ยเอาว่าเบอร์2เขามาช่วยเราอยู่ Thank you teacher See you again goodbye goodbye อากาศแบบนี้บ่ได้อารมณ์ดีที่สุดมันนอนอยู่กูจะเป็นบ้าแล้ว
แจ๋ว
โหเมื่อกี้เสียดายเนาะอุตส่าห์แบบวัดใจกับมันแล้วแบบ
เกาะสามเอ้ยเกาะอยู่นี่ครับ
เรายิงมันก่อนด้วยนะเว้ยแต่แม่ง
เกาะสี่ เอาเปลี่ยนปืนผิดซ้
ตายกูเนี่ยจะตายเวนมันมี AW นี่นะขออีเดียกูขอ
ำตัวนี้เหรอครับไม่ใช่นะ
ใช่ มีปืนอะไรอ่ะตัวผู้ชายอ่ะ
ศพข้างล่าง AW อยู่ครับ
เอาไหนอ่ะไม่เห็นเหลือแต่บาเลตผู้ใดเอา AW ไปเอามาแม่
นั่นแหละ บาเลตนี่แหละ
ใช่หรอทำไมมันเสียงแน่นจังเลยตุบตุบกูเห็นบักใดอยู่สะพายหลังเลยละกูหลอบสังหารมึง เบอร์2มีไหม AW อ่ะเบอร์2
ไม่มีครับ
เริ่มสิปวงปวงบอดี้ปวงนอนหน่อยซื้อ
<laughs> นอนน้อยแต่นอนนะไปเลยเจนำเลย
เรา นอนบ่ ตามเอี่ยมาเอี่ยใช่ไหมไปตบมัน <laughs> เอี่ยเฮ้ยคนป้อมป้อมมันยิงไผ่
เฮ้ยบนป้อม โอ้ไม่มีระเบิดอีก
เอ้ยรอได้เอ้ยรอได้เอ้ยยิงหัวหน่อย
เฮ้ย มันช้ากันหรือเปล่า
นั่นไงนั่นไงพี่ยิงหัวได้นะพี่ใช้ปืนอะไรก็ไม่รู้นี่เป้ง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 นี่ไหม
เพื่อนบอกว่าหนี
ไม่หนีเพื่อนกลับมา
เพื่อนน่ะหนี
เพื่อนยิงใครวะ
ไม่มี ก็
ไม่ได้หนีเขาบอกไม่หนีเขาอ้อมอ้อมไก่โพดฮอดบอกเดินนอนถ่าก่อน เดี๋ยวพี่รอให้ไหม
ยิงเขาไม่ตายเลย
มึงไอ้ว่าบอเอแลนมาแล้วเอแลนขึ้นมาแล้ว มันบ่ขึ้นมันยิงเอ่ยเลยตี
มันเหลือกี่ตัวมันนี่
มันบ่ขึ้นมันยิงเอ่ยเลยแม่เดี๋ยวมันลุกขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันลุกขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมึงยิงมันตีล่าเอา
เอ้า ผมยิงหัว88 5-6 นัดเลย ทำไมไม่ตาย
ฮะใช่หรอมันบัก
ข้าวแล้วนะ ใช่
วิระเบิดวิระเบิดช่วยแล้วกู
บัก บัก พี่ข้าวกดโคโน่พี่ข้าว
ระเบิดไม่เร็วแมง เบิดตัวตีเออขึ้นไปซาดมันสวย
ก็เรา
สวยเดียสองตัวดิเดียเอ้ยเดียพี่ช่วยยิงเดียพี่ช่วยยิงอยู่เดีย สวยหมดยังเดียมึงลงมาก่อนเดียเดี๋ยวพี่ขึ้นไปมึงกายหมดเลยมันดึงมูอยู่แม่แม่แม่
ยัง ผมเกือบตาย
มันหิวใหญ่อยู่เอ้ย อยู่ข้างในน่ะนะตัวเดียวเหรอไม่พี่เห็นตัวเดียวเองอ่ะเอามันมาตายก็ว่าบวกห้ามึง
ยังไม่ตายพี่ข้าวแต่ผมเติมยาก่อนพี่ข้าวใจเย็นใจเย็น
มันกะมันขังเจ้าของแล้วมันขังเจ้าของแล้วเอาเดดโซนลงมาบัดนี้ เดี๋ยวพี่ยิงไอ้บัวมันให้
พี่ข้าวยิงไงพอเลยก็ได้พี่
ยิงอยู่
โอ้ปืนรูดไม่เข้า
มันโดด
มึงไปใส่ กระสุนหมด
ยายากูไอ้บักข้านี่
กระสุนเมิร์ดกระสุนเมิร์ด
ไอ้วะเอ้ยเลโซ่ไอ้วะเอ้ยเลโซ่ไอ้
กระสุนเมิร์ด ตายเร็วโตตายเร็วโต
โอ้บาลียา ผมเบิด
นายมาดูอีนี่อีนี่อีดอกกูโดนเลโซ่
ไม่โดนอ่ะ
มึงกลางโคตรโดนบักปอบ
คนบาปคนบาป
บาปขี่กูนี่
ทำไมผมไม่โดนอ่ะ
เออเพื่อนตั้งไงวะตั้งไงวะ
เอ้าเอ้ย มีคนเหรอ
ตั้งไงวะ
เอ้าทำไมไม่ดึงเพื่อนอะ
โดน VDS เลยดิ
ดึงไม่ได้
อ๋อมัน
ไป
ยิงซ้ำเลยอ่ะ
โดนพิษเหรอไหนมันอยู่ใส่
ยาไปเจ๊ ยังไม่รู้เลย
มันอยู่ใส่ตอนนี้
ดูเหมือนตรง
พี่ข้าวพี่ข้าว ขึ้นมาก่อนพี่
นี้
มันอยู่ไหนเพื่อนนายเห็นมันไหม
ไม่เห็นนะมันเหมือนแถวแถวตรงป้อมเหมือนกันอ่ะ มันน่าจะป้อมข้างหน้าเปล่าไม่ใช่เออป้อมประมาณป้อมตรงนั้นแหละ
ไหนไหน
เอา
ทั้งเดซโซนทั้งคนยิงโอ้
แบ่งไปแบ่งไป กูถึงเลโซ่ตายพร้อมกันสองตัวเลยแหม คนบาปมัน
เอาผมไม่โดนได้ไง
ว่าได้บาป บักฮาเดียกลางโคโน่กับบ่ถือกูบักขี้มา
ไปพี่ข้าววิ่งเลย
ยุ่งห่างกันนะมันอยู่ไหนวะมันยิงมาจากไหนวะ
โอ้ตัวนี้
เดี๋ยวพี่ไปล่อให้เอาไหมกูไปหลอกล่อให้ เก็บศพหมูกัน อะตื้อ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  อุ้ยโอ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 ้ยบักไหนวะ
ต้องเล่นโซน วงอยู่กับเราอยู่เยอะเลยข้างบนอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วมึงบังกระสุนดูนะ
ข้างบนพี่ข้าว
พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
พี่ข้าวมาท้ากัน
มันกลางโคโนอยู่มันซัดกันห้างอย่าง
เออเอา
มันซัด
ทำไมผมขึ้นไปโอ้โหไปโดด
เอามันสุดระยะมองไม่เห็นมัน
ไปยืน ผมไปยืนยิงได้ไงเนี่ย
สุดระยะว่ะอีเดีย เราอ้อมขึ้นมันแอลฝั่งนี้ไหม
เจ้าเจ๊อยู่ในป้อมได้เปรียบนะ
กูบ่อยากแคมป้อมกูสร้างป้อมกูบ่เคยขึ้นป้อมเลยป้อมยิงหัวง่ายมากเลยนะเว้ยเราลุกมันสวนมา เอ็นโซนจริงๆอ่ะมันจะผ่าอีเดียอยู่ใกล้อีเดียแหละกูเลยโดนไปด้วยมันไม่ได้จะผ่ากูหรอกเลโซนอ่ะมันจะผ่ามึงก็แหละแต่มึงเสือกมีโคโน่ไงกูเลยซวยไง
โคโน่มันการเลสโซนไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ทำไมมันตกทำไมมันตกใส่มันก็กันเหมือนมันกัน เดียมึงดูวงนี้แล้วเราไปเลยนะพี่ว่าวงไปจบตรงริมน้ำนั่นไงกูพูดไม่มีผิดเลยกูไปละนี่แหละ
ได้เดี๋ยวผมตามไปเนี่ยมัน
<laughs> มึงหลอนไป มาดิเอ้ยเดียฝั่งนี้มีไอ้วอลเดีย
นะ ข้างหน้ามีคนด้วยนั่นน่ะข้างหน้ามีคนเลย
เออ อุ้ยหลายตัวมาก
เจ๊ผมเลยจะตายด้วยเลยนี่
อุ้ยเดียกูตายไอ้วอก่อน บ้าบักหลายตัวอุ้ยแหงเลยลบ
นี่ไงผมเลยตายด้วยเลย โดนเจาะหลังอีก
ไม่ฝั่งนู้นก็มีนะหนูเห็นไหมเห็นไอ้วอไหม
ผมไม่มีเนี่ยนะ
มึงเห็นอย่าง ไอ้วอบอก
ไม่มีไอวอลแล้วโดนหลังแน่เราข้าวยิง
มันมีสองหน่วย ของคุณ เอาคนละลูกเอาไปเก็บไปเก็บไป ยาก็หมดซ้ายซ้ายระวังซ้ายมึงหัวแตกแล้วนะบันไดโอ้เข้าวงไงเนี่ยโอ้มันยิงกันมันคนละตี้มันคนละตี้
มันยิงเราดิ
ไม่ตัวมึงเห็นตัวมึงเห็นไอ้วัวตรงซ้ายมือเราไหมตรงต้นไม้อะมันวิ่งเข้าใต้บันไดเมื่อกี้มันน่าจะคนละตี้กับไอ้เนี่ย กูว่าไม่ใช่สามตัว <laughs> ตี้เดียวกันเดี๋ยวเอาตัวขาวก่อนกูยิงหัวมันได้นะ
โดนหัวโดนหัวล้มแล้วเจ๊
สวย สวยพี่ซ้ำให้แล้วสวย
อย่าห้าวมะนาวมันแพง
นี่ไงตัวที่พี่บอกว่ามันวิ่งบันไดอะ เดี๋ยวดูตัวขวาไว้กูดูตัวซ้ายให้กูดูบันไดให้เอ้ยเราพ้นวงไหมมัน
ไม่
ไม่
วิ่ง
พ้น
ไหม
คนพลบนปีข้ามันไม่มีเกาะไอ้เหี้ยเนี้ย
ปืนขี่มาเอายิ่งบ่เข่า
แล้วเราไป
โอ้ยไอ้นี่ไม่ตายหน้าหลังหลังพี่ข้าวไอ้บอลหน่อย
หลังตรงไหนหลังตรงไหน
หลังหลังเลย
อีคานเข้ามา
สวยสวยเจ๊
มันยิงกันอยู่มันคนละตีหลังใดบักใดยิงมึงบักใด
เจ๊ เออ หลังนี่ไงหลังเรานี่ไง
<laughs> กูเห็นแล้วโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วมันจ่อแล้วเดี๋ยวมันจ่อไอ้ว่าเขาแล้วเดี๋ยวเขาต้องงัดมันแล้วเดี๋ยวบุก
มันจะตายแล้วเจ๊
เขากระสิตายสวยเพื่อน เดี๋ยวตัวหนึ่งเดีย
มาเจ๊
เดียเดียเดียมาเดีย
บอไหวแล้วหอยบอไหวแล้ว เอ้าอยู่ไหนมันตาย
เดียเดียไอวอไอวอเก็บไอวอก่อนไอวอมันเยอะเก็บไอวอก่อน
เจ๊เจ๊ไอ้วอ มีไอ้วอไหมเจ๊ดันแบงหน้าเลย
ดันห้ามึงยัง คนออกกูมาเลยตายบ่โอ้ย
เจ๊
อ้า
เจ๊เจ๊
มองไรดักหนีแล้ว
บักหลายตัว วง
อ้า กูไปแล้ว
เจ๊วง
ยิงกู
โอ้
อย่ายิงกู ยิงกูยิงกูกระดากู
อยากว่าโอ้ไอ้บอลไม่มี
มึงมาเก็บไอ้วอไปเลยที่โซไปนะ
สงครามระเบิด
โอ้โหบังห้านี่รถคนระเบิดตายแล้วอ๋อมึงบัฟกูเหรอ ไอเดียกูเปลี่ยนชื่อแล้วกูจะเปลี่ยนชื่อตายแล้วอ๋อใครยิงกูมันจะได้รู้สึกว่ามันโดนกูบัฟถ้าเราไม่โดนหลังเข้านะอีพวกเนี้ยไม่ได้แดกเราหรอกจริงๆ